สมศรีค่ะ
นี่นะครับ พี่สมศรีนะครับ อย่าเรียกป้านะครับ ถ้าเรียกป้าจะไม่คุยด้วยนะครับ
เรียกป้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวไม่
เสียหันหลัง
พี่พี่พี่สมศรีกวนเข้ากระยาทิพย์มากี่ปีแล้ว
คุยด้วยนะคะ
อะตั้งแต่พ่อเสียมาก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับ พี่สมศรีปีนี้อายุ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเองนะครับ
รับมรดกมาจากพ่อ
เป็นคนพื้นไหนครับ
สองโคกค่ะ
มีเชื้อมอญไหม
นี่ค่ะ นิดหน่อย
เจียเปิงได้แค่นั้นเองนะครับ รุ่นนี้ นี่นะครับ มีเชื้อมอญมีเชื้อมอญมากวน
หมอนสำคอค่ะ
มอญสามโคก กวนกวนมากี่ปีอะ
หนูควรจะตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ
รุ่นสู่รุ่นเลย
รุ่นปู่รุ่นตารุ่น
อันนี้ รับมรดกมาจากพ่อพ่อเสียแล้วก็ทำต่อ
พ่อ ค่ะ
ดีนะที่พ่อเสียก่อนได้ทำต่อ
รับมรดกมาจากพ่อให้
ครับ
โชคดีว่าพ่อเสียก่อน
นอกนอก นอกจากข้าวทิพย์แล้วกวนอะไรที่เป็นอาหารมอญๆบ้างครับ
กายาศาสตร์กะละแมค่ะ
กายาศาสตร์กาลาแม
ที่หลวงพ่อ
หลวง
ที่
ค่ะที่หลวงพ่อพระอาจารย์แจกเลยค่ะ
พ่อแจกยังคะกายศาสตร์
นี่
ก็
เราควรมา
ใช่ไหมไม่เห็นได้กินเลยอ่ะ
นี่นะกะ
ก็กวนกายศาสตร์ด้วย
ไปทวง
กายศาสตร์กระทะละเท่าไหร่
สี่พัน
กายศาสตร์กระทะละสี่คัน
สี่พัน
ได้ได้ได้กี่โล
ได้ยี่สิบโค
ได้ยี่สิบโล ถ้าเป็นกะละแม
กาละแมเหรอกาละแมก็จะค่ะ
กระทะละเท่าไหร่
กะละแมเหรอ ถ้าเรากวนสามกระทะละสามโลนะ
อ่า
ก็ต้นทุนมันก็พันพันร่วมสองพันอ่ะ
อ่า แล้วค่าจ้างอ่ะ
กะละแมกับกายศาสตร์ที่ไหนกัน
กวนเอง
ไม่ใช่ จะเป็นเข้ามาจ้างกวนเนี่ยกระทะเท่าไหร่
เราก็ควรตาม
เท่าไหร่
จ้างกวนน่ะเหรอ
ใบสั่ง
อ่า
เราทำตามใบสั่ง
ประมาณสามพัน
อันนี้หลวงพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดกำไรให้เต็มที่ก่อน
เราควร
ประมาณสามพันกว่าบาท
ค่ะ
สามพันห้าอะไรเนี่ย
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เขาจะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ
ค่ะ
ควรมาให้เมื่อวานนี้
เทศกาลอะไรเราก็ทำทุกเทศกาลแล้วก็
ก็ชงก็แช่ด้วยนะ
ควรมาจากบ้านที่เมื่อวานนี้
ค่ะเราก็กลัวกายศาสตร์
พยาศาสตร์
มี
อ่า
มา
กามีกะละแมเราก็กลัวกะละแม
ควรอร่อย
ครับ
แต่ข้าวทิพย์เนี่ยจะถูกแทรกมาตลอดค่ะ เพราะข้าวทิพย์จะกวน
ถ้าถ้าติดใจก็ตามเบอร์โทรเลยอ๋อ
ทุก ทุก
อันนี้อัน
กาย
ทุก
นี้
ศาสตร์กับอะไรนะคะกาย
เดือน
ครับ
แล้วแต่ทางศรัทธาของทางวัด
ศาสตร์กับกะละแม
ครับ
เอาเอากะละเอา
ค่ะทางวัดที่จะ
นี่นะครับ
เอากาย
หาไป
ติดต่อพี่สมศรีได้เลยนะครับ
ศาสตร์เดี๋ยวคุณแม่ชอบ
ค่ะ
พี่สมศรีมีลูกมือกี่คน
สามสิบค่ะ
ฮะ
ทีมงาน
สามสิบกว่ากว่า
ทีมงานสามสิบคนนะครับ
ค่ะ
ครับนี่นะครับ
อันนี้คือคือคือเขากลับมาแล้วค่ะแต่ที่เรา
อ่า
รถยังตกค้างอีกคันหนึ่ง
เอาไว้หน้ามาค่ะหน้ามา
กลับไปแล้วสองคัน
หน้ามาค่ะหน้ามา
นี่นะครับ ก็ติดต่อคุณป้าสมศรีเรียกพี่สมศรีนะครับ จะได้ราคาหน่อย ถ้าเรียกป้านะครับ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวโกรธ
ถ้าเรียกป้านะครับ ที่
ก็ได้ค่ะ ได้ได้ราคาที่สูงที่สุดเลยค่ะ
นี่นะครับ อันนี้ใส่กล่องอย่างนี้ได้กี่กล่อง
อ่าพันหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยกล่องค่ะ
โอ้
หนึ่งกระทะนะ
หนึ่งนะคะ
หลวงพ่อทำบุญยี่สิบบาทสบายเลย <laughs> ไม่ต้องทำบุญ ไม่ต้องบุญกระทะละร้อยไอเนี่ยกล่องละร้อยนะครับ นี่มีมีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับ นี่นะครับ
นี่ทางของหลวงพ่อ
อันนี้เบอร์หลวงพ่อนะคะ
นี่ นี่เบอร์ของหลวงพ่อนะครับ.